คลิปนี้มาเปิดเรื่องความรักกันมาดูกันว่าดวงความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรมีใครแบบ in love สุดๆเรื่องความรักบ้างดูคลิปนี้นะมาดูกัน เดี๋ยวพี่หมอเปิดให้3ใบก็แล้วกันตั้งจิตอธิษฐานเลยให้ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาของคุณแล้วออกมาแม่นยำนะพลังงานของไพ่บอกแบบนี้ว้าว อัศวินเหรียญความรักคุณจะได้คนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนแล้วก็เป็นดวงอุปถัมภ์นะในช่วงนี้ถ้าใครมีใครเข้ามาเป็นดวงอุปถัมภ์ช่วยคุณเรื่องเงินด้วย support ด้วยแล้วก็ขึ้นไพ่ The Emperor เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีงานที่ดีมีการงานที่ดีมีหน้าตาดีดูมีพลังดูมีลูกน้องบริวารเยอะดูมีแบบคนนับหน้าถือตาเยอะผู้ชายคนนี้มีคนรู้จักเยอะหรือผู้หญิงคนนี้ก็ต้องมีหน้ามีตาในสังคมนะมาชอบคุณแล้วก็ Wheel of the Future มีทรัพย์สินมีสมบัติเพราะฉะนั้นคุณจะต้องได้แฟนที่มีฐานะร่ำรวยจะได้เจอรักที่ค่อนข้างมีฐานะเลยทีเดียวแล้วก็ดูแลแล้วก็ support คุณได้แล้วก็เป็นคนที่มีบารมีมีอำนาจมีคนรู้จักเยอะด้วยและจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณหลายๆเรื่องบางคนมีหนี้สินเจอแฟนคนนี้จะได้ปลดหนี้บางคนมีปัญหาที่ผ่านมาเจอแฟนไม่ดีพอได้เจอคนนี้เหมือนชีวิตพลิกผันและเปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นดวงของคุณนะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้